โชว์เทคนิคการตำส้มตำให้อร่อยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่พริก พริกนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ได้ทั้งพริกสดและก็พริกแห้ง แต่แนะนำให้ผสมกัน2อย่างมันจะอร่อยกว่า การ ตำโดยพริกชนิดไหนชนิดหนึ่ง อย่างละครึ่งก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ความชอบ อันนี้ผมใส่พริก พริกก็ใช้ได้ทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะพริกชี้ฟ้า พริกกะเหรี่ยง พริกอะไรใช้ได้หมด แล้วแต่ความชอบ วันนี้ผมจะตำเผ็ดๆ ผมก็เลยจะใส่พริกค่อนข้างเยอะ นี่พริกเล็กๆอย่างนี้คือเผ็ดมาก พริกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพริกอะไร
พริกขี้หนูสวนพริกกะเหรี่ยง
นี่พริกอันนี้คือเผ็ดมาก นี่ผมใส่ไป ประมาณนี้ อันนี้พริกสดผมใส่ไป ต่อไปผมก็จะใส่พริกแห้งนะครับ ผมก็ใส่ไปปริมาณพอๆกันกับพริกสดนะครับ ผมก็ใส่ไป ใครไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วกินเผ็ดผมก็เลยใส่เยอะ ต่อไปก็ใส่กระเทียม กระเทียมเป็นกระเทียมกลีบเล็กแบบนี้นะครับ กระเทียมกลีบเล็กมันจะหอมกว่า กระเทียมเนี่ย ใส่ไม่มากไม่น้อย ถ้ามากไปมันจะเหม็นขิว แต่น้อยไปมันก็ไม่ได้ความแบบ ซาบซ่า ใส่ให้พอดีพอดี แล้วประมาณสัก10 กีบ10 กว่ากีบ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าตำมากตำน้อย ปริมาณพอๆกับ พริก โอเค เสร็จแล้วเราก็โขลก โอเคนะครับ หลังจากตำมาได้ประมาณหนึ่ง ก็แหลกประมาณนี้ อันนี้คือแหลกประมาณนี้ก่อน ผมก็จะใส่ ผงชูรส แล้วแต่คนชอบ ชอบไม่ชอบก็ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ ผมใส่ประมาณนี้ ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก เพราะปกติเขาใส่กันเป็นทัพพี <laughs> แล้วก็ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ นี่นะครับน้ำตาลปี๊บ อันนี้ถือว่าเยอะ แต่ว่าผมจะใส่ปลาร้าเยอะ ผมก็เลยใส่เยอะ แต่ปกติถ้าเราใส่ปลาร้าน้อยไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะหวาน แล้วก็โขลกอีก ไม่ต้องแบบแหลกแบบละเอียดละเอียดนะครับพริกเอาแค่แหลกประมาณหนึ่งแล้วมันจะได้ texture ของพริก มันจะสวยงามเวลาที่เราตำเสร็จ โอเคแล้วประมาณนี้ นะครับ ก็แหลกประมาณนี้ ก็เสร็จละ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่เป็น ถั่วฝักยาว นะครับพริกหลงเหลืออยู่เม็ดหนึ่งผมใส่ไปด้วย ใส่ถั่วฝักยาว ไป แล้วก็ตำถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ผมแนะนำให้ตำให้แตกนะครับ อย่าตำอย่าทำอย่าให้มันแบบ เป็นท่อนท่อนท่อนอยู่อันนั้นคือว่ามันไม่อร่อย ต้องตำให้มันแตกให้ความมันของถั่วมันออกมา แล้ว ส้มตำจะอร่อยขึ้น ถ้าเราใส่เป็นท่อนๆส้มตำจะไม่อร่อยเลย พอเราตำเสร็จอย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็เลือกยี่ห้อตามใจชอบ แต่โดยส่วนตัวผมชอบไม้กับชอบแม่เหรียญนะครับ ผมก็เทใส่ทัพพีปกติทัพพีนี้ผมใช้ประจำผมก็จะรู้ว่าผมใส่เท่าไหร่ผมใส่ไป3ทัพพี แต่วันนี้ไม้ผมหมดผมก็จะใช้แต่แม่เหรียญ โอเค พอเราใส่แล้วเราก็ ตำ คนให้เข้ากันคนให้มันเข้ากับน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสที่เราตำไปก่อนหน้านี้ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะแนะนำให้คือให้ชิมก่อน1ครั้ง อุ้ยเราก็ น้ำกระเด็นแหละ เราก็ชิมก่อน1ครั้งนะครับ ชิมนี้เราชิมอะไร ยังไม่ได้ชิมว่าอร่อยนะครับชิมแค่ว่าไม่ให้มันหวาน ให้น้ำตาลที่เราใส่ลงไปอ่ะมันไม่โดดออกมาถ้าน้ำตาลเราโดดออกมาให้เราเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึง นะครับไม่ต้องกลัวเค็มไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเราใส่ไปเลย เพราะว่าหวานกับเค็มเดี๋ยวมันไปตัดกันเองแต่เปรี้ยวเรายังไม่ต้องคำนึงอันนี้เราชิมแค่ว่าไม่หวานโดด
Action.
ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราชิมแล้วอันนี้ผมชิมแล้วก็คือ ไม่ออกหวานเกินไปนะครับแต่มันจะมีความเค็มของปลาร้าอยู่อันนี้ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราไปบีบมะนาวอีกทีมันจะหายไปเราก็ใส่แต่ว่าเราจะใส่อันนี้ก่อนก็คือใส่ไอ้มะเขือเทศก่อน นะครับโอ้มีดก็ไม่คมนะครับ มะเขือเทศใส่ตามใจชอบชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ถ้าจะตำให้สวยผมจะมีเทคนิคก็คือว่ามะเขือเทศอย่าไปหั่นชิ้นเล็กเยอะ ให้หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยแล้วก็ทิ้งไปแล้วพอเวลาเราส้มตำเราเสร็จแล้วมันจะมีตัวตนของมะเขือเทศอยู่มันไม่ใช่ไม่ได้กลืนหายไปมันก็จะสวย ถ้าเกิดเราไปหั่นแบบฝอยๆๆๆพอเราเสร็จปุ๊บ ตักลงจานไม่เห็นมะเขือเทศเลย ให้มันเห็นมะเขือเทศเป็นแว่นๆอย่างนี้นี่เห็นไหมครับนี่เป็นแว่นๆอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เราก็ไม่ต้องหั่นก็ได้เราทิ้งลงไปเลย ครับแล้วเราก็บุ อันนี้ไม่ต้องตำแล้วครับใช้บุเอา มะเขือเทศตามใจชอบนะครับจะใส่3ลูก5ลูกขั้นต่ำก็2ลูกก็โอเคแต่เราจะใส่4ลูก5ลูกก็แล้วแต่จานที่เราจะตำ นี่เห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมครับนี่ความสวยเริ่มมาแล้ว ความสวยเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นครับความสวยเริ่มมาแล้ว พอดีผมมีมะเขือด้วยผมก็เลยจะใส่มะเขือไปด้วยแต่จริงๆอันนี้มีไม่มีก็ไม่ได้เกี่ยวรสชาติอะไรไม่ได้เกี่ยวเลย ผมพูดเลยพวกอันนี้คือใส่ไปแค่คนอยากกินหรือไม่อยากกินเท่านั้นเอง อยากกินก็ใส่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นแหละครับ ก็บุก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  ครับก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมะนาวมะนาวนี่ก็คือแล้วแต่คนชอบใครชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานหรือไงก็บีบตามนั้น นะครับผมบีบ ทิ้งเปลือกลงไป วิธีผ่ามะนาวให้ผ่าเป็นแบบซีกใหญ่นะครับอย่าไปผ่าแบบซีกน้อยซีกน้อยอะไรมันคือมันไม่สวยเวลาที่เราทิ้งลงไปเราผ่าซีกใหญ่ลูกหนึ่งผ่า3ซีกก็พอ บีบลงไปปกติผมจะใส่ประมาณ2ซีก แต่รอบนี้ผมจะใส่3ผมบีบ แล้วก็บุ ครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็ชิมขั้นตอนพอบีบมะนาวเสร็จปุ๊บเราชิมก่อน เราจะได้แก้ถ้าเราแก้รสชาติคือเราต้องแก้ตอนนี้เลย ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่เส้น พอดีเป๊ะ perfect ไม่มีอะไร perfect ไปกว่านี้อีกแล้ว ต่อไปก็ใส่เส้นรสชาติได้แล้วเราก็ใส่เส้นเพราะใส่เส้นมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรแล้วเราก็ใส่ลงไปดูสีสันดูสีสันก่อน เป็นไงครับ แล้วก็ใส่เส้นลงไป ในครก ถ้าครกใหญ่กว่านี้มันจะตำมันกว่านี้ แล้วเราก็ ขั้นตอนนี้เราก็ ตอนนี้คือเราไม่ต้องตำแบบมากแล้ว ถ้าปกติถ้าเป็นครกใหญ่ๆแล้วก็ควักควักควักคนคนแล้วก็เอาสากตบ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  แต่อันนี้ครกเราเล็กเราก็เลยทำอะไรแบบไม่ได้มาก ไปกลัวเค็มอย่าไปกลัวอะไรเราใส่ไปเลยถ้าเกิดว่าเกิดเค็มขึ้นมาให้เอาน้ำตาลลงไปตัด ให้เอาน้ำตาลลงไปตัด นะครับนี่เราบุแค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องบุเยอะ เพราะบุเยอะแล้วเส้นมัน ไอ้นั่นมันจะไม่อร่อย ครับเดี๋ยวผมก็จะเทลงอ่างให้เทลงอ่างแต่ครกมาลง จริงๆผมอยากจะคว่ำครกนะครับจริงๆเดี๋ยวค่อยคว่ำ เห็นไหมครับเห็นหรือยัง ความน่ากินหรือยัง เอาละครับ ออกมาได้ประมาณแล้วคว่ำครกแล้ว เห็นไหม น่ากินไหม เสร็จเรียบร้อยส้มตำ เป็นยังไง น่ากินไหมครับคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ด้านล่างเลย
เข้ากันมากครับ ส้มตำไก่ย่าง5ดาว ว้าวเลย